เปิดภาพเรือนหอสุดหรูหมากคิมสร้างเสร็จแล้วสวยอลังการมาก เป็นบ่าวสาวที่สวยหล่อสมกันสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่ทั้งคู่นั้นได้พากันสร้างเรือนหออยู่ด้วยกัน บอกได้เลยค่ะว่าสวยอลังการสมฐานะพระนางซุปตาร์สุดๆเลยล่ะค่ะ และวันนี้ 1 ตุลาคมสาวคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้โพสต์ภาพมุมบางมุมของบ้าน โดยโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า Hello October Little Mrs. Want to move in now ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับนี่ก็แห่เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์ชมบ้านจำนวนมากเลยล่ะค่ะ บ้านสวยอลังการมองมุมไหนก็สวยน่าอยู่ไปซะทุกมุมจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ